อ่ะเรามาดูเรื่องต่อไปกันนะคะ คือเรื่องสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมคางหมูก็เป็นหนึ่งใน สี่เหลี่ยมหนึ่งชนิดนะคะ ที่นักเรียนต้องรู้จักนะ สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมันจะมีลักษณะ เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมีก้นตัดนะคะ ก้นอย่างเงี้ย หลายๆรูปแบบเห็นไหมมันจะมีด้านสองด้านที่ยาวไม่เท่ากันนะคะ นี่เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ นะคะ ลักษณะของสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ มันจะมีด้านสองด้านที่เป็นด้านขนานกันเสมอคำว่าด้านขนานนะคะ คือมันจะมีระยะห่างเท่ากันตลอดเลย สมมุติว่ารูปนี้นะคะ สมมติว่ารูปนี้นะนักเรียนดูนะ สมมติว่ารูปที่คุณครูวงอยู่เนี่ย มันยาวไปเรื่อยๆ แต่มันก็จะคงมีระยะห่างตรงนี้ค่ะ ที่เท่ากันเสมอเลย นี่ ไม่ว่าจะขีดเส้นตรงนี้ตรงไหน ขีดเส้นลงมาตั้งฉากนะคะ ตรงไหนก็ช่าง มันก็จะมีความยาวเท่ากัน ถ้าสมมติว่าตรงนี้คุณครูสมมติว่าความยาว5เซนติเมตรเนาะ ถ้าคุณครูมาลากเส้นอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ปึ้ง ตั้งฉากเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีความยาว5เซนนะคะ แต่ในเรื่องของสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเขาจะเรียกระยะห่างตรงนี้ว่าความสูงนะคะ เขาจะเรียกตรงนี้ว่าความสูงนะคะ นี่เขาจะเรียกว่าความสูงเลย อย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมรูปนี้มันจะไม่ได้มีเส้นเนี่ยรูปนี้เขาไม่ได้กำหนดเส้นตรงตั้งฉากข้างในใช่ไหมคะ แต่เขากำหนดข้างนอก ข้างนอกเส้นนี้เราก็จะเรียกว่าความสูงเหมือนกันนะคะ ความสูงเหมือนกัน แล้วก็จะมีเส้น2เส้นนี้ที่เป็นด้านขนานกันนะคะ แล้วมาดูรูปนี้บ้างค่ะ เกิดความผิดพลาดปึ้ง นะคะมาดูรูปนี้นะ สี่เหลี่ยมกขคงนะคะ ก็เหมือนกันเลยเห็นไหมก็มีด้านขนาน นะคะ ด้านตรงข้ามที่ขนานกัน และก็มีความสูงคือเส้นนี้นะคะ ต่อมา สี่เหลี่ยมง คกดนะคะ เห็นไหมก็จะมีด้านตรงนี้ที่เป็นความสูง จากหลายๆรูปที่หนูเห็นมานะ ความสูงจะมีเห็นไหมจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คือสัญลักษณ์ของการตั้งฉาก ตั้งฉาก เส้นความสูงเนี่ยจะตั้งฉากกับเส้นด้านขนานเสมอจำไว้เลยนะ เส้นความสูงเนี่ยจะตั้งฉากกับเส้นด้านขนานเสมอเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยค่ะ ตรงนี้ถึงเส้นความสูงมันจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ตามทีเถอะนะคะ แต่มันก็จะสร้างมาให้เห็นไหมคะสร้างมาให้นี่แบบนี้ อันนี้ก็มีให้นะคะ พอเรารู้จักคร่าวๆแล้วนะนี่เห็นไหมนี่แหละคือสี่เหลี่ยมคางหมูมีรูปลักษณะแบบนี้นั่นเอง นะคะ ต่อมานะนี่แบบฝึกหัดนี้นะคะแบบฝึกหัด 7.5 นี้จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนคุณครูก็จะยกตัวอย่างจากในหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะมาดูตัวอย่างที่1นะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ให้หนูสามารถระบุความสูงแล้วก็ความยาวของด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้นะคะครูก็จะเขียนบอกแล้วว่าหน้านี้อยู่ในเล่มแบบฝึกหัดก็ให้นักเรียนเปิดดูกับคุณครูไปด้วยก็ได้อันนี้ค่ะ ดูนะตัวอย่างที่1 สี่เหลี่ยม WORM นะคะ มีอะไรคะ มีเส้น WP นะ เห็นไหม เส้น WP คือเส้นไหน คือเส้นนี้ค่ะ นี่คือเส้น WP เห็นไหม W หรือ WP เนี่ย เป็นอะไรคะ เป็นส่วนสูง ยาว ทีนี้ยาว อันนี้คือความยาวสมมุตินะลูก ที่คุณครูเขียนว่า 4 เซนติเมตรนี่คือความยาวสมมุตินะคะ สมมุติเพราะอะไร เพราะว่าครูไม่ได้วัดจริงๆ ครูถ่ายรูปมาจากหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนใช่ไหม แล้วครูก็เอามาลงในเนี้ย คุณครูสมมุติเอา แต่ถ้าหนูยังเปิดพร้อมกับคุณครูในขณะนี้ หนูก็ลองวัดดูเลยค่ะว่ามันมีความยาวเท่าไหร่ แล้วก็เขียนลงไปในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็มีอะไรต่อไปคะ มีเส้น WO เส้น WO คือเส้นนี้ เห็นไหมคะ เส้น WO คือเส้นนี้ เป็นด้านคู่ขนานกับเส้น MR เห็นไหม มันจะตรงข้ามกันนะคะ โดย WO ยาว 3 เซน MR เนาะ คุณครูเขียนผิด MR นะคะ MR นะคะ ยาวเท่าไหร่คะ 5 เซน อันนี้คือสมมุติ สมมุตินะคะ สมมุติ กรุณาไปวัดจริงๆนะ สมมุตินะคะ อย่าลอกนะ ถ้าคุณครูเห็นแบบฝึกหัดใครลอก 4 3 5 มาเหมือนคุณครูเนี่ย คุณครูจะตีเลยว่าลอกนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นความยาวที่คุณครูไม่ได้วัดจริงๆ ถ้าหนูดูอยู่ขณะนี้ให้หนูลองวัดจริงๆด้วยไม้บรรทัด โอเคไหมคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างเห็นไหม เราลองระบุดู ถ้าเราระบุถูกต้อง ต่อไปเราจะหาพื้นที่ได้ถูกต้อง มาดูข้อ 2 บ้าง สี่เหลี่ยม P สี่เหลี่ยมพลอยนะคะ พอพาน ลอลิง ออ่าง ยอยักษ์นะ มีอะไรเป็นส่วนสูง ส่วนสูงสังเกตเลยลูก ส่วนสูงจะเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับด้านคู่ขนาน แล้วก็มีสัญลักษณ์ของการตั้งฉากอยู่แบบนี้ คือเส้นอะไรคะ รอเรือ ยอยักษ์ เป็นส่วนสูงนะคะ ต่อไปอะไรคะ ต่อไปยาวกี่เซนไปวัดเอา ต่อมามีอะไรเป็นด้านคู่ขนาน มีอะไรลูก มีเส้นพอลอลิง กับยอยักษ์ ออ่าง เขียนไปทีละอัน พอลอ พอลอ กับเส้นยออ เป็นด้านคู่ขนาน โดยอันนี้ก็ลอกมา พอลอ กับยออ ยาวเท่าไหร่ หนูก็ลองวัดดูนะคะ ลองมาข้อ 3 ดูซิ สี่เหลี่ยม name NAME มีอะไรเป็นส่วนสูง สังเกตเลย หาสัญลักษณ์ตั้งฉากอยู่ตรงไหนคะ สัญลักษณ์ตั้งฉากอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ก็คงเป็นเส้น MA เป็นเส้น MA ไหม ดูซิ หรือจะเป็นเส้น NA ลองดู ถ้าเราระบุส่วนสูงยังไม่ได้ เรามองหาด้านคู่ขนานก่อนค่ะ อะไรมันขนานกัน หนูลองดูซิ เส้นนี้ขนานกับเส้นนี้ไหม ลักษณะของเส้นขนานเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะ ลักษณะของเส้นขนานจะเป็นลักษณะของเส้น EN กับ MA เราได้ละ มี EN กับ MA เป็นด้านคู่ขนานนะคะ ต่อมานะ เราก็จะรู้แล้วล่ะว่าอะไรเป็นส่วนสูง ถ้าสองเส้นนี้เป็นด้านคู่ขนานกัน แสดงว่าเส้น NA เป็นอะไรลูก ส่วนสูงนะคะ คือ NA เป็นส่วนสูง ตรงนี้ก็ลอกมานะคะ MA ใส่เส้นความยาวบนหัวให้มันด้วย เป็นเส้นตรง ยาวเท่าไหร่
ต่อมาเราจะมาดูวิธีการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูมันก็จะมีสูตรการหาเหมือนดั่งสามเหลี่ยมใช่ไหมสามเหลี่ยมเวลาเราหาพื้นที่ข้างในอะค่ะ พื้นที่ข้างในคือตรงไหน คือตรงนี้ค่ะ เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ อันนี้คือพื้นที่ข้างในของสี่เหลี่ยมคางหมู มันก็จะมีสูตรการหาพื้นที่เหมือนกัน อย่างของสามเหลี่ยมมาทบทวนดูหน่อย สามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมคางหมูก็มีสูตรเหมือนกันนะคะ ใช้เศษ1ส่วน2คูณความสูง คูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนาน นี่คือสูตรการหาของมัน หน้าที่ของเราก็คือเอาตัวเลขอะค่ะ มาแทนภาษาเหล่านี้ มาแทนความสูง มาแทนผลบวกของความยาวด้านคู่ขนาน ก่อนหน้านี้เรารู้ไปแล้วเนาะว่าความยาวคู่ขนานเป็นยังไง ความสูงเป็นยังไง ทีนี้เราก็จะเอาตัวเลขมาใส่กันค่ะ อย่างโจทย์ข้อนี้นะคะ เราก็เท่ากับมาเลยนะคะ เศษ1ส่วน2ก็เขียนเหมือนเดิม สูงคืออะไรนะคะ สูงก็คืออะไร นักเรียนมองออกไหมว่าสูงข้อนี้คือตรงไหน สูงของข้อนี้ก็คือ 5 เมตรค่ะ 5 เมตรคือความสูงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 2 ด้านนี้มันเป็นด้านคู่ขนานกัน นักเรียนจะเอา 4 เมตรมาเป็นความสูงได้ไหมเอียงๆแบบเนี้ย ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีสัญลักษณ์ของอะไร นี่ค่ะ มันมีสัญลักษณ์ของตัวนี้ มันไม่ได้ตั้งฉาก มันเอียงๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเอา 4 เมตรมาเป็นความสูงไม่ได้ เขาใส่มาหลอกๆหนูเฉยๆตัวนี้ค่ะนะคะ พอเราทราบตัวเลขแล้ว เราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเขียน สูงก็คือ 5 ใช่ไหม ผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานนะคะ ในตอนนี้เรายังไม่คล่อง เราอย่าเพิ่งเอาผลบวกมาใส่เลย เราเขียนก่อนว่าเอาอะไรบวกอะไร ด้านคู่ขนานมันก็มี 2 ด้าน ก็มีเลข 2 กับเลข 6 ใช่ไหมคะ เราเขียนแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าเราทำไปนานๆเราคล่อง เราเอาผลบวกมาใส่เลยก็ได้นะคะ เศษ1ส่วน2คูณ5ถ้ามีวงเล็บแบบนี้หนูต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนเสมอนะคะจำไว้นะทำในวงเล็บก่อน2บวก6เป็น8นะคะ เชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณ ทีนี้นะคะขอซูมเข้าหน่อยเนาะนะเผื่อบางคนมองไม่เห็นสายตาสั้นนะคะ ต่อมาเรามีเศษ1ส่วน2คูณ5แล้วก็คูณ8เราก็จะทำการตัดทอนกันคำว่าตัดทอนคือตัวส่วนมันเป็น2มันสามารถตัดทอนข้างบนได้ ขอแค่ข้างบนเป็นเลขคู่ ในที่นี้เลขคู่ในที่นี้คือเลขอะไร เลข 8 นั่นเอง เราจะตัดทอนกับ 8 2 1 เป็น 2 2 คูณ 4 เป็น 8 ใช่ไหมคะ เมื่อข้างล่างเป็น 1 เราหยุดละ ข้างบนเหลือเลขอะไรบ้าง เหลือเลข 5 เลข 4 กับเลข 1 เราเอาทั้ง 3 ตัวมาเขียนคูณกันค่ะ 1 คูณอะไรได้ตัวนั้น เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเขียน 5 คูณ 4 เป็นอะไรคะ 5 คูณ 4 เท่ากับอะไร เท่ากับ 20ทีนี้หน่วยเราไปดูหน่วยของมันกับซูมออกมาดูหน่วยของมัน หน่วยของมันในที่นี้คืออะไรคะ เมตร เราบางคนสะเพร่ารีบมากตอบเมตรเลยหลายๆคนนะคะ แต่คำว่าพื้นที่มันมีลักษณะมีเนื้อในเห็นไหมที่คุณครูวาดเนี่ยมันจะมีเนื้อในนะมันจะแบ่งเป็นตารางแบบนี้นะคะ เราต้องคำตอบนะต้องเขียนคำว่า ตารางเมตร นะคะ หรือตรจุดมจุดแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นตัวย่อเห็นไหมได้แล้วคำตอบของมันคืออะไรคะ20 ตาราง เมตรนะคะ20ครูเห็นว่าในกระดาษรายงานหนูก็มีเส้นบรรทัดอยู่ เพราะฉะนั้นเขียนให้เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วข้อแรกนะคะ นี่คือตัวอย่างนะ ไม่ต้องจดนะ คุณครูเห็น แต่บางคนอยากจะจดใส่สมุดจดได้ แต่เวลาส่ง ใบงานนะคะ ส่งแบบฝึกหัดอะที่หนูเขียนใส่กระดาษรายงานนะคะ หนูไม่ต้องลอกมา หนูไม่ต้องลอกมาหนูครูเห็นของน้องป.5 บอกว่าครูสั่งแบบฝึกหัดทั้งหมด 7 ข้อ ไม่ใช่ ครูไม่เคยได้สั่งแบบฝึกหัดเยอะขนาดนั้น มันมีตัวอย่างอยู่ 4 ตัวอย่าง แบบฝึกหัดอีกแค่ 3 ข้อเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณครูให้แบบฝึกหัด 2 ข้อหรือ 3 ข้อ หนูเขียนใส่ใบงานแค่นั้นนะคะ อันนี้คือนี่ครูย้ำป.6 นะ แต่น้องป.5 เหมือนยังไม่เข้าใจ ลอกทุกสิ่งทุกอย่างมาส่งเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูข้อที่ 2 นะคะ ก็สูตรอันเดิมละค่ะนะคะ สูตรอันเดิม แต่ทีนี้เรามาดูซิอะไรมันเป็นความสูง อะไรมันเป็นด้านคู่ขนาน ถ้าเรามองไม่ออกนะคะ เราก็จะหาเลยว่าอันไหนมันขนานกัน อันไหนไม่เอียง อันไหนแบบตรงข้ามกันพอดี ในที่นี้คุณครูว่าคิดว่านักเรียนมองออกละ คือด้านนี้กับด้านนี้ขนานกัน ในด้านคู่ขนาน แสดงว่าความสูงเล็งหาเลยค่ะ สัญลักษณ์ของตั้งฉาก คือเส้นไหนคะ คือเส้นนี้ ได้แล้วเนาะ ทุกคนเห็นเหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะ ต่อมาเราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเอามาเขียนแทนค่าในสูตร สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกความยาวด้านคู่ขนาน เวลาหนูแสดงวิธีทำนะคะ ให้หนูเขียนสูตรแบบนี้ทุกข้อ เขียนแบบนี้ทุกข้อนะคะ ถ้าเราไม่เขียนหนูจะจำไม่ได้นะคะ ถ้าหนูไม่เขียนหนูจะจำสูตรไม่ได้เลย หนูต้องเขียนแบบนี้ก่อนที่หนูจะแสดงวิธีทำในบรรทัดแรกทุกข้อนะคะ นี่นะคะ พอเรา เขียนสูตรเสร็จนะคะ เราก็ทำการแทนค่าตัวเลขเลยค่ะ อันดับแรกก็เอาเศษ1ส่วน2ลงมานะคะ เศษ1ส่วน2ลงมา คูณอะไรคะ ความสูงในที่นี้คือ 2.4 ใครไม่เห็นบ้าง มีคนไม่เห็นไหม คุณเห็นนะ นี่ 2.4 นี่ 2.4 เซนติเมตร นี่นะคะ ต่อมาคูณอะไรอีกคะ ผลบวกก็ใส่วงเล็บเลยค่ะ ผลบวกคืออะไรบวกกับอะไรคะ 3.5 บวกกับ 5 นั่นเองอ่ะ ทีนี้ต่อมาทำในวงเล็บก่อนที่เหลือก็ลอกลงมาปกตินะคะ อันไหนที่เรายังไม่ทำอะไรมันก็ลอกลงมาค่ะ หาผลบวกของในวงเล็บบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย บวกกันได้ 8.5 นะคะ 8.5 บางคนบวกไม่เป็นนะ เอาขอทบทวนการบวกทศนิยมก่อนนะคะ ขอทบทวนนะ 3.5 บวกกับ 5 บางคนเขียนบวกแบบนี้เลย5บวก5เป็น 10 ทด 1 เป็น 4.0 แบบนี้ไม่ใช่นะคะ no no ผิดนะคะ เวลาบวกทศนิยมนะคะ ดูนะ ในข้อในวงเล็บนี้คือ 3.5 จริงไหม และทีนี้5นะคะ มันเป็นจำนวนนับที่มันเต็ม 5 มันไม่มีจุด แต่เวลาทำการบวกหนูต้องใส่จุดให้มัน หนูต้องเอาเลข 5 มาตรงกับเลข 3 แล้วใส่จุดให้มันคือเลข 0 ค่อยทำการบวก5บวก0เป็น 5 ใส่จุดให้ตรงกัน3บวก5เป็น 8 เห็นไหมคำตอบคือ 8.5 นะคะ ไม่ใช่ 4.0 นะคะ บางคนแบบโอ้โหจับบวกเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคำตอบคือ 8.5 พอได้แบบนี้ปั๊บอ่ะหนูมาดูสัญลักษณ์บ้าง เราจะเอาอะไรตัดทอนกันดีคะ เมื่อข้างล่างเป็น2เงี้ย เราต้องหาตัวตัดทอนนะคะมาดูซิ2 1เป็น2เหรอ2จะตัดทอนกับ 8.5 ได้ไหม มันลงท้ายด้วย 5 แบบนี้เป็นเลขคี่นะคะ 2 ตัดทอนได้ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดทอน 8.5 เราจะไปหารหรือตัดทอนกับ 2.4 ถ้ามองเลขกลมๆเต็มๆ โดยไม่มองจุดนะคะ มันคือเลข 24 นั่นเอง หนูต้องหาว่า 2 มันคูณอะไรได้เท่าตัวนี้ถ้าทำทีละตัว เช่นต้องทำตัวหน้าก่อน 2 คูณอะไรได้ 2 2 คูณ 1 เป็น 2 ตรงนี้ก็ใส่จุดให้ตรงกัน ต่อมาค่ะ 2 คูณอะไรได้ 4 คะ 2 คูณ 2 เป็น 4 ตัดทอนเหลือ 1.2 ทีนี้นะคะบรรทัดต่อมาหนูจะเอาตัวเลขที่เหลือก็คือมีเลข 1 มีเลข 1 ใช่ไหมคะ เลข 1.2 แล้วก็เลข 8.5 เอามาเขียนใหม่นะคะ ก็คือเอา 1.2 คูณกับ 8.5 มาเข้าสู่การคูณทศนิยมแล้วตายบางคนเหงื่อแตกนะคะ ฟังตัวอย่างแล้วโอ้ยากยากนะคะ มันไม่ยากนะคะ การคูณทศนิยมเหมือนการคูณทั่วไปเลย เหมือนการคูณจำนวนนับปกตินะคะ เวลาเราไปตั้งคูณ หนูตั้งคูณเลยค่ะ นี่นะทศนะนี่ เอา 12 คูณกับ 85 แบบนี้เลยนะคะ หรือใครจะเอา 85 คูณกับ 12 ก็ได้คำตอบเท่ากันนะคะ การคูณกับการบวกเนี่ยสามารถสลับที่กันได้ เรามาคูณกันค่ะ ก็คูณกันเหมือนเลขปกติ แต่คำตอบเราต้องไปใส่ทศนิยมนะคะ5คูณ2เป็น 10 ทด 1 5 1 เป็น 5 บวก 1 ข้างบนเป็น 6 นะคะ ต่อมา 8 ตรงนี้อยู่ในหลัก 10 ก่อนที่เราจะทำการคูณต้องใส่ 0 ตรงนี้ก่อนกันลืมนะคะ 8 2 16 ใส่ 6 ทด 1 นะคะ ต่อมา 8 1 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 2 บรรทัดที่บวกกันเป็นเท่าไหร่ เป็น 0 เป็น 12 ทด 1 เป็น 10 1020 ถ้าเป็นจำนวนนับคำตอบจะถือคือ 1020 ใช่ไหม แต่ในที่นี้มันเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกัน 2 ตัว คุณครูจะทบทวนว่าการคูณทศนิยมเนี่ย เมื่อ 1 ตำแหน่งคูณ 1 ตำแหน่ง คำตอบหนูต้องเอาจำนวนตำแหน่งมาบวกกัน คำตอบจะกลายเป็น 2 ตำแหน่งทันทีนะคะ คำตอบในที่นี้คืออะไรลูก 10.20 หรือ 10.2 ก็ได้ หน่วยเป็นตารางอะไรคะ เราก็กลับไปย้อนดูที่ภาพ หน่วยมันเป็นอะไร เซนใช่ไหม ดังนั้นคำตอบก็จะเป็นตารางเซนติเมตรสำหรับข้อนี้นะคะ เราก็ตอบตอบปกติขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัดนะ 10.2 เซนติเมตรนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เห็นไหม เบลอแล้วเนี่ย หน่วย 10.2 ตารางเซนติเมตรนะคะ นี่คือข้อที่2 นี่คือตัวอย่างนะคะ ยากไหม ไม่ยากเนาะ ถ้าไม่ใช่ทศนิยมแน่น บางคนเห็นทศนิยมตาย เครียดละ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3นะ แล้วก็มองเล็งดูเลย อะไรคือความสูง บางคนเห็นแล้วแหละ ด้านคู่ขนานคือด้านไหน ใช่ด้านนี้กับด้านนี้คือหรือเปล่า เนี่ยขนานกันหรือเปล่า 2 ด้านนี้นะคะ เอียงๆแบบนี้มันคู่ขนานกันไหมล่ะนะคะ หนูก็ต้องดู ทีนี้ระดับแรกเลยค่ะ ลอกมา เขียนสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกความยาวด้านคู่ขนานต้องเขียนทุกข้อนะคะ ทีนี้พอเราจะใส่ตัวเลขเราก็ลอกลงมาค่ะ เศษ1ส่วน2คูณสูง สูงก็คือเส้นที่มันมีสัญลักษณ์ของตั้งฉาก ในที่นี้มันมี2เส้นแหละนะคะ แต่ว่าอีกเส้นหนึ่งมันกลายเป็นด้านคู่ขนานไปแล้ว มันก็เหลือแค่เส้นนี้ค่ะ หาเส้นนี้ก็เลยกลายเป็นเส้นความสูง ดังนั้นความสูงในข้อนี้คือ 34 คูณผลบวกด้านคู่ขนานค่ะ ด้านคู่ขนานคือ2เส้นนี้นะคะ คือ 74 บวกกับ 26นะ เราก็บวกในวงเล็บก่อนเลยค่ะ บวกในวงเล็บที่เหลือก็ลอกลงมาปกติอย่าลืมนะคะ อย่าทิ้งมันไว้นะ ในวงเล็บบวกกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 90 ทีนี้ต่อมาก็ตัดทอนปกติจริงไหม ใครถนัด นี่แหละ ขอซูมก่อนนะคะ ตัดทอนปกติเลยค่ะ ก็เอา สูตรคูณแม่2 2 1เป็น2เอาอะไรตัดทอนกับอะไรดี 34 หรือ 90 ดีคะ เอา 90 ดีกว่าเนาะ 2คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 9 2คูณ4เป็น 8 เหลือเศษอะไรคะ เหลือเศษ1นะคะ 1 มานำหน้า0กลายเป็นจำนวนใหม่คือเลข 10 2คูณ5เป็น 10 แสดงว่าตัดทอนแล้วได้ 45 นะคะ ทีนี้เรามาเขียนจำนวนใหม่ก็คือ 34 คูณกับ 45 อ้าว คำตอบจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ 34 คูณ 45 นะคะ คำตอบจะเป็นอะไรเอ่ย อ่ะ กระดาษทด เศษกระดาษทดขึ้นมาปึ้งๆ คูณ 45 นะคะ เราต้องทดให้ชินนะคะ ขนาดครู เรียนมาขนาดนี้นะ เรียนเอกคณิตศาสตร์ตรงๆเนี่ยก็ต้องทดเลขนะ เราไม่สามารถที่จะไปจิ้มเครื่องคิดเลขได้ตลอดนะคะ เราต้องทดให้คล่องนะคะ เอา 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 แบบนี้ 5 35 บวก 2 เป็น 17 นะคะ 4คูณ 4 เป็น 16ตรงนี้ลบก่อนนะ 4คูณ4เป็น 16 ก็ทด 1 ตรงนี้นะคะ ที่จริงหนูต้องเติม 0 ตรงนี้ก่อน อันนี้คุณครูเติมให้4คูณ4 16 ทด 1 แล้วใช่ไหม ต่อไป 4 32 บวก 1 เป็น 13 บวกกันเป็นเท่าไหร่คะ 0 13 ทด 1 เป็น 5 อันนี้ 1 ไม่มีตัวบวกเอาลงมา คือเท่าไหร่คะ 1,530 หน่วยคือ ตารางอะไรเอ่ย ตารางเมตรนั่นเองนะคะ ตารางเมตรนั่นเอง ทีนี้ ที่ครูทดก็ลบไป คือในที่นี้ครูไม่มีกระดาษทดนะคะ หนูอย่ามาทดในแบบฝึกหัดอย่างนี้นะ หนูเอาไปทดในสมุดทดหรือกระดาษเศษของหนูนะคะ อันนี้คุณครูทดให้หนูดูเฉยๆ ตอบ 1,530 ตารางเมตร นี่ ยากไม่ยาก ครูว่าง่ายง่าย นะคะ นี่คือตัวอย่าง ต่อมามาดูแบบฝึกหัดเลยนะคะ นี่คือแบบฝึกหัดของนักเรียนชั้นป.6 ในวันนี้นะคะ เนี่ยจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูต่อไปนี้นะคะ เห็นไหมคุณครูกลัวคำถามว่าครูคะแสดงวิธีทำไหมคะอะไรอย่างเงี้ยครูเขียนไว้ก่อนเลย แสดงวิธีทำนะจ๊ะ มานี่ส่งจากโมงมาดูนะ คุณครูสั่งวันศุกร์ตอนนี้เวลาอะไร ขณะที่ครูอัดคลิปก็เวลา 10 โมงกว่าครูจะอัปโหลดใน YouTube โอเค งั้นส่ง วันเสาร์ดีกว่าเนาะ ส่งวันเสาร์ เวลา เที่ยงดีไหม เวลาเที่ยงไม่เกินนี้ใครเสร็จก่อนส่งก่อน เพราะว่ามีแค่2ข้อง่ายๆนะคะ2ข้อง่ายจริงๆครูว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ใส่สูตรเป็นนะคะคำว่าใส่สูตรคือเอาตัวเลขมาแทนค่าในสูตรเป็นก็จบแค่นั้นไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยในเรื่องการหาพื้นที่เนี่ยนะคะ หวังว่านักเรียนชั้นป.6 จะทำได้และ พยายามทำให้มันทันเวลานะคะ รอบตะกี้มีคนไม่ส่ง4คนครูไม่ทราบว่าเหตุผลเพราะอะไรนะคะ มีคุณมิกกี้ คุณน็อตนะคะ คุณกำปั้น คุณโบนะคะ เพื่อนคนไหนที่อยู่ใกล้ๆ4คนนี้ให้ไปบอกเพื่อนด้วยนะคะว่าให้ดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ความรู้เพิ่มเติมสามารถอ่านได้ในหนังสือเรียนของหนูเอง หรือจะเป็นนะคะติวเตอร์นะคะใน YouTube มีตั้งหลายคนเลยพี่อะไรต่างๆนานาที่พวกหนูไปดูพี่เขาอะนะคะ ก็สามารถศึกษาได้นะคะ สามารถดูได้ตลอดนะ มันไม่ได้ใช่เรื่องยากอะไร เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าหนูจะแบ่งเวลาของหนูเนี่ยให้เป็นประโยชน์แค่ไหน อย่าเล่นแต่เกมอย่างเดียว อ่ะไว้เจอกันใหม่ คุณครูก็จะอัดคลิปของน้องป.5 ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ